ชำแหละแล้วนะคะพี่น้องคะ ไหน
หม้อมันน้อยอุณหภูมิมันบ่ได้เขา
ลองหรือยัง
เดี๋ยวแม่นี่จุ่มแดง
จิ้มไปปุ๊บมันหายใจทันทีเลย
ยังแดงอยู่เลย
Aber
ถ้ากินแบบแดงกินแบบสุก
รอก่อนลูก
โอ้ยถ้าเป็นลุงก็แบบนี้เลยแหละจิ้มกินเลยแล้ว
ลองไหมคาวะ
จิ้มจูจิ้มจุ่ม
ว้าย
ลองกินใช้
ฝรั่งด้านนี้ อร่อยไหม ได้ปลามาไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะผักเผือกไม่มีไม่คิดว่าจะได้ปลานะคะ
ใช่ใช่ มาจนค่ำ
เอ อ ไม่คิดว่าจะได้ปลา
แต่มันสดสด
ปลาชาโดสดสด
เปิดสุดหรือยังเนี่ยถู
สุดเลยเนี่ย
โอเค
หม้อมันรอบ่ทัน
ส้มเนี่ย
หม้อจุ่มจิ้ม อะไรนะจิ้มจุ่ม
จุ้มจิ้ม
จุ่มจิ้ม
หม้อมันร้อนบ่ทัน
เอาซ่อมสิ
ก็อย่างนี้เลย ใช่อย่างนี้เลย
โอ้มันไม่มี
ใส่แล้วก็ปิดฝา
ถ้าเก็บก็เอาซ่อม
เออใส่ลงไปเยอะๆ
รอหนึ่งเนาะ
ใส่
รอเย็นก่อน
เลยนั่นน่ะ
เลยแล้วก็ปิดฝา
นะคะ
เนี่ย
เย็นก่อนนะคะ
เพราะป้าหั่นตอนใหญ่อยู่
มันยังแดงอยู่เลย
แต่ไม่ต้องไปคนใส่อย่างเดียว
อันนี้ของตาอันนี้ของตา
แต่เจ้านี้
อีกจีบนึงแล้วก็พอก่อนแล้วก็ปิดฝา
อ่ะ
ค่อยๆลูก
วางไว้แม่งไว้
จิ้มหน่อยๆไหม
ฉัน กินได้ยาดากินน้ำจิ้มอยู่แล้ว
โอ้อย่าด่าเก่งมาจบไอ้ตอนนั้นส้มตำยัง
เออ
น้อย
อร่อย
เดี๋ยวยายเตรียมให้ เดี๋ยวให้น้ำมาเดือดก่อนเดี๋ยวยาย เอาให้
เป็นเซมอน
โอ้โหทุนหลายรอบจังเลย
อะไรนะ
ใหญ่โอ้กูจะ
หม้อ
ยาย
ได้ดูหนังบรรยากาศ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
คันบ่ได้ให้ยาย ให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวโคจะกินนะเนี่ย
มะนาวไม่พอเหรอแม่
หม้อบ่ หม้อบ่โมโห
มะนาวไม่พอเหรอ
นี่คุณป๊า
หม้อบ่โมโหโรงพยาบาล
ที่ใส่น้ำจืดเข้าไป
เดี๋ยวค่อยกิน
แม่กินไม่ไหวแล้วอิ่ม
โหเลย
เดี๋ยวกินเหล้ากัน
กับท้องมันผมมีเลย
ส้มตำ
อยู่กินเหล้า
ปนก
อะไร
เอาไปทอด
แค่ซื้อไว้คอยนะซื้อขวดแรกยังไม่หมดเลย
อะไร โอ้ยเดี๋ยวถูเปิดหม้อเดี๋ยว
บอใส่แล้วใส่แล้วเอาใส่แล้ว
เพิ่งใส่แล้วแม่รอเดือดก่อน
โอ้ยเดี๋ยวโค้ดไปเอาเดี๋ยวให้แม่
รอก่อนใส่
แล้ว
ทูจิม
แล้วลูกรอเดือด
ลูกมันใจเย็นมันไม่ใช่หม้อ
อันนั้นเถอะ
ให้แม่ทูให้แม่ทูจิมให้
ไม่อยากได้ท้องไปทอดอ่ะ
หม้อมันน้อยหม้อมันน้อย
ปนก อยากได้ท้องไปทอด
ให้แม่ทูจิมให้
อะไรอ่ะ
ท้องปลาเนี่ย มันจะมันแบบอะไรไหม
นี่ป้าทำนี่หมดเลย จริง
ท้องชำแหละท้องพูดถึงไม่มีมันเลยนะ
ไม่มีจ้ะ
เออ
ทำหมดเลยเนี่ยนั่ง
เนี่ย
งมอยู่นะ
โนคิกอะ
เดี๋ยวให้มันสุก
เดี๋ยวเราเดือดกัน
หม้อนี้เวลามันเดือดแล้วมันก็
ก่อนดูค่อยกิน
เย็น
ได้กินได้บ่ล่ะกินกับข้าวได้บ่เนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสามสี่
นิด
เอา
ห้าหก
หน่อย
ข้าวไหม
นิดหน่อย
เอาข้าวสักหน่อย
กินกับข้าวได้บ่เนี่ย
สามสี่ห้า
1 4 5 6 7 8 9 10
เออมาไป ไปเอาจานปลาทูมาไป
นับก่อนนะกำลังโมโหแล้วนะเห็นไหม
จานปลาทู
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
จานปลาทู อยู่ในครัว ไปช่วยจะกินข้าวด้วย
ยายให้กิน เดี๋ยวยายให้กินนะ
มาดูกัน ฝรั่งนั่งรอหม้อซุปปลา
กำลัง
เอา
ช้างชน
ให้พอด้วย
40
ช้างชน40
ให้พอด้วย
ป้า 40นก
โอ้ให้พอหน่อย
เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิด
อันนี้ เอาลุยได้
ยายหอม
ป้าช้างนก
เลย
ยายหอมตักเดี๋ยวตักกินกับหลาน
40 ชนแก้ว
โอ้ยแล้ว
กินกับหลานเลย
เชิญค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ชนแล้วนะฮะ
ร้อนนะ
อุ้ยหม้อน้ำเดือดเดือด ยายจ๋าอิ่มส้มตำพี่น้องค่ะบ่ไหวกันนำเร็ว ได้ปลาชาโดมาทีหลัง ทำอะไรลูกยกมาดีๆเข้ามาดีๆทำดี
อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่ไง
ๆหม้อเล็กๆ จุ้มจิ้มจุ้มจิ้ม
ไหนลูก
เอาจับแม่เนี่ย
อีกรอบนึงไป
จับ
เผ็ดไหมลูก เอากิ๊กกี้มาใส่ซุปหน่อยดิ
แยกกันนอนห่างใคร
เขาบอกเอาเขียดมาใส่ซุปด้วย โอ้ย
ไม่ใช่โหระพา
จริง ๆ อันเออใช่มาลงน้ำอ่ะนะหอม
อยู่หน้าบ้านนะที่พี่ทูเคยบอกให้เก็บมาใส่แล้วน่ะใส่
อือฮะ
หน้าบ้านใครหน้าบ้านแม่จ๋านี่ไง
เอาจิ้มให้ป้าป้าด้วย
ล้มอ่ะ
จะได้
โอเค เนี่ยมันเป็นชุดๆเอาแล้วจานตัวเองอ่ะ
เห็นอันเนี้ย
โอ้ยเอาแบบง่ายๆ สไตล์
ได้กินไหมเนี่ยพอ
บอกเลยว่ายายจ๋าอะไรนะหอยบาน
โอ้โหแน่นเลย
โอ้โหกินคัก
หอย
ส้มต
กับต้มซุป
ส้มตำบ่ได้กินข้าวซ้ำ
โอ้ยขึ้นเบอร์ทู
อันนี้นี่โอ้ยถ้าเป็นรอบกลางวันนะฮะ
โอ้โห หัวเหนือแดงดีจัง
อืม
แม่นี่
สดสดๆ ใหม่ๆปลาชาโดเพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่นะฮะเอายายกินด้วยยายกินข้าวด้วย
อะไร นี่ใส่แต่เครื่องไอ้พวกอะไรนะพวก
นี่ฝรั่งมากับแกมจริง ๆ กินข้าวแล้วนะ
ไอ้พวก
โอเคไหมป้าปาสมาร์ท
ไอ้รส
อันเม็ดซอสโอ้
ใส่แล้วบอกร้านใส่
เขาใส่เกลืออย่างเดียว
เกลืออย่างเดียว
นะไปเอารสดีมาเหยาะ
พอเรามีน้ำ
เออเขาปรุงเกลืออย่างเดียวเลย
ดูแกดูลุงจะได้ลงเห็นตอนนี้
เออ จริงๆรสดีเหยาะหน่อย
โหระพาก็ใส่
ได้นะ
โอ้เดี๋ยวหอมกัน
เอาลงแค่ดูหมดแล้วก็จะได้เอาลง
อือฮะ
ขึ้นมา
จะเละ
ฮะมานั่งกับแม่มา
โอ้ย
นะ แล้วกินอันไหน
อะไรแล้วนะไอ้นี่
อะไรอะไรเริ่มจาก
มานั่งกับแม่มางั้นอ่ะ
แกปลาช่อนแกเรียกปลาช่อน
ปลาช่อนโอ้บรู้เรียกปลาอะไร
ปลาช่อนปลา
ดีเคนเขาเรียกโอ้ยเวนนี่แต่น้ำเคนซาลามาไทยซาปะ
ใส่ปลา
แม่กินแล้วมาบางอย่างนี้นะ
ฟิช ปลาช่อนอิสวัตเตอร์ปะซิเตอร์ดงค่ะ
มาหาแม่มา
ว่าแต่น้ำโอ้ยไม่รู้
Ist like ein Catfish hier.
นี่ catfish ปลาดุก and under ปลาดุก catfish is ปลาดุก
คนละตระกูลกับปลาดุก
ปลาไหล is เอียน
รู้จักไหมปลาไหล
ปลาไหลรู้บ้านเขาก็เอิ้นเอียนปันบ้านหอ
เอาเลย
แต่อันนี้ปลาชาโด
เนี่ยเหรอปลาเหรอ
กินเนื้อเหมือนปลาช่อน
อือฮะ
เนี่ยเหรออ่ะ
หมดแล้วยังดูเอาลงไหม
นี่แหละที่เขาถ่ายรูปตกเบ็ดปลาชาโดแล้วทีนี้ มันมีลูกมาก่อน แล้วเขาก็ปล่อยไปนะนะนี่ไหนไหนดูคนโวยวายจะกินไก่จะกินไก่
นั่งกินเกียงกับพี่ปูเนี่ย
เอ้ย
เอ้า
พี่น้องขา
กูบ่เอาลูกชายมากินน้ำแน่
เอียง
โอ้แบบนี้บ่เอา
เออ
ฝรั่งน้อยไม่ต้องห่วงเลยนะแบบเนี้ย
เนี่ย
พี่ต้นตาลจ๋าฝรั่งจุ่มปลาโอ้ยได้ปลาตัวบักไงมาค่อยน่ะล่ำบ่ไหวแล้ว บอกเลยจุกลิ้นปี่ หอยกับส้มตำบาน
ตอนนี้มันถึงนี่แล้ว
ฝรั่งนั่งพื้นได้เหรอ นั่นไงคะ
ฮะ
นั่นไงเขาจะมีเบาะของเขาประจำนะ เบาะประจำตำแหน่ง อือหือ น้องชายไปอำเภอมาแล้วเนาะนี่
จุดเทียนนะว่าเขาบอก
นะจุดเทียนถวายพระพรผู้ช่วยนะคะ
ยาดา
หลานสาวมาถึงบริการ อ้าวนะคือบุกินอะไรเป็นปลาให้เพิ่นบ้างนะ
ไปไหนอ่ะ
ปวดฉี่
แล้วคือบุกินจากคำล่ะ
กินแล้วเดี๋ยวไป
เขาขออนุญาตเข้าห้องน้ำ
โอเคค่ะนะคะ กินอะไรกันนะ น่าสนุกอุ้ย
มันจะไป
ปลาชะโด
เออ
จุ่มจิ้มอะไรนะ จิ้มจุ่ม <laughs> ค่อยว่าเคยกิน
อย่าเปิดก่อน
ไม่ใช่
เราเข้า
เออ ดูแล้วมันก็น่าอร่อยเนาะพูดถึงผักเตรียมผักต้นขึ้นช่ายต้นหอมมาเขาโทรน้องโทรมา น้องสาวเขา
90
นะ โทรมา
เดี๋ยว
ฮะ
ปลา
กินด้วยค่ะ
เนี่ย
นี่มาดูดิ เมื่อกี้ดูกันน้ำตาไหล
มอไซค์มันบอกไอ้ว่า
บีดอ่ะ
ช่วงยุค 90 ที่ว่า
มาม่าแล้วด้วยฟันยาดาซาสิทวีมานดรีมานเนี่ย
ประมาณช่วงยุค 90
เนี่ย
บอกแก
ยุคมาม่านี่20 jaar บีดอามาม่าขับขึ้นเขาตี 2นะ
บิดอานี่ก็ยุคมาเป็น LS แล้ว
เออเป็น LS ใช่ไหมกินด้วยครับนี่ป๊าป๊า
ต้องยืดมาขนาดนั้น
น้ำจิ้ม แต่เราไม่มีเตรียมเครื่องไง ไม่คิดว่าจะได้ปลาจริงๆแล้ววันนี้น้องเขาผ่านมา
ฮะ
น้องเขาผ่านมาบอกว่าถ้าได้แวะมาเด้อ
ไม่ ไม่ มาเลย
ว่างั้น
ไม่
แต่ว่าเราก็ต้องอยากกินตอนบ่ายๆเนาะ อันนี้มาสักค่ำเลย อิ่มหอยเสร็จปลามา โอ้ย
หอยเต็มที่
ปิด นะ เอาแล้วจานละใช้ฮะ
มาชิม
เอาทำเองไง
เพราะว่าหอยหม้อมันโมโหช้า
อย่า
เดินนะปล่อยไปวางไว้เลย
อันนี้เอา
ไอ้แมงขี้ก็หาไม่เจอ
รุนเตอร์จริงๆอ่ะ normaal we moet hebben เนาะไอ้ผักกาดขาว ต้นขึ้นช่าย ผักสลัดหรืออะไรเงี้ย
คีบเลย
ปลาชะโด 5 กิโลกว่าแม่ไม่เคยเห็น เอาจริงนะปลาชะโดที่เราเห็นในภาพเนี่ยมันมาทีหลังแม่ไปนะ สมัยก่อนมันไม่เคยมีนะปลาชะโดเนี่ย เขามาปล่อยเลี้ยงนะ
เข้ากับ
อะไร
นะลูกสาวเธอโดนดุเมื่อกี้นี่
เอาอะไร
เดินกับขวางก้าวข้ามคนเลยเมื่อกี้นี่หน้าเกือบทุ่มใส่หม้อไอเรา
ทูตัวเองอะนั่งลงแล้วบอกพี่
เออ
นั่งบอกให้นั่งอีก
อ๋ออย่าตี
เอาทำดีๆลูก
เออ
ใส่ลงไป
ค่อยๆซ้อนกันให้พี่เขาตักให้ลูกไม่ต้องมุดเข้ามา
บอกกันดี
คุยกันดีๆ
สามรอบละ
เมื่อกี้นี่หันดุน้ำตาย้อยเมะเมะโอ้โหมือก้มเข้าไป หน้าเกือบทิ่มหม้อไอ้เราก็ตกใจ
อันนี้ไม่กินก็เขี่ยข้างๆอย่างนี้
ดูดิเนี่ย กินจนเลอะก็ยังกินได้นะลูกยูอ่ะ โอ้โห
อร่อยไหมคะ
ดูหน้าดิยาดา
แซ่บ
ไม่กินข้าวนะคะกินกับ
ป๊าป๊าให้ปลาอีกด้วย
นี่เห็นไหมพ่อหลาน
กินกินไหมกินไหมกินไหม มันจะไรไหมเราอ่ะ
ส้มตำกับหอยก็กิน
เดี๋ยวเราลงมา
กินทุกอย่าง
ส้มตำ
เมื่อกี้ร้องไห้เสียใจแล้วตาโอไงยายดูอ่ะปกติคนเดียวจะไม่นั่ง
ไหมอ่ะ
อุ้ยวูบใจหายก้มลงไปหน้าจะทิ่มเอามือไปคว้าไอ้
จำ
ไก่ย่างแย่งกัน
ตักมาจำมันเนาะเดี๋ยวตักให้
บอกจะแย่งกันทำไมเปิดกันคนละอันไก่ย่างยายเอาเข้ามานอนนั่นก็
แม่ขอช้อน
จ้ำจ้ำเนี่ยจ้ำอยู่ผู้เดียวน่ะ
พอดได้พอพอดยายยัง
อะไรวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้
ยายอัน
แม่ไก่ถึงนั้นเนี่ยมาชัวร์
เอาไปเลยลูกเอาช้อนนะตักเลยนะเอาช้อนเลยตักไปแล้วอ่ะค่อยอย่าไปโอเยอะนะแม่โอ้โหอยู่กับแม่ไม่โอหรอกนี่บรรดาตาตาแค่นี้แต่ว่าพอนั่นขึ้นไปก็ต้องไล่เข้าน้ำตาจะย้อยง่ายแต่เมื่อกี้ตกใจแหละดูเพราะว่าหลอนวาบลงไปเราผมเกือบลงหม้อ
วับอะไรวับ
เออ
หายตัวไง
แต่จริงๆเขาไม่ได้จับอันนี้เราเขาหันไปคั่วไก่ไงแต่หน้าน่ะมันทิ่มเข้ามา
กลัวโดนหม้อ
โอ้ผมนางด้วยอ่ะ
ไม่ไหนลูก
นางมัดไว้ดีนะพวกมาลูก
เจ้าตัวเล็กโดนดุเหรอหรือว่ายาดายาดา
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ตกใจยาดาก้มลงมาคว้าแย่งจานไก่กันแล้วทีนี้หัวจะจิ้มหม้อเอา
เจ้าให้กินเองแม่
กิน
ปลาก็กินได้
จานป้ากันอย่าเละป้าโอ๊กอ่ะแล้วซอสกันทำอย่างนี้จิ้มอาโซโอเคค่อยๆกินช้าๆกินข้าวแล้วนะเขาบอกเดี๋ยวฉันกินนิดหน่อยจนอร่อยเลยนะ
เซมเซมหมูกระทะเซมหมูกระทะ
มันเป็นเนื้อปลาสดอ่ะ
อันนี้ปลาชะโด
สด
แม่ไม่อยากกินค
แม่ไม่เอามันจุดลิ้นปีกลัวติดใจแล้วอยู่จะไม่ได้กิน
ลองสักคำสิ
ไม่เอา
ป่า
ใช่ลอง
มันจุกแล้วมันจุกแล้วกินคำไม่อยากกินกวนใบพยาธิ
อันนี้ซุป
โบแม่นมันแน่นจริงๆนะเฮ้ย
นั่งตรง
เอาจนโอ้ยไม่ต้องห่วงนะเนื้อปลาที่เขาแล่เป็นเนื้อให้เอาเข้าตู้เรียบร้อย
ไปแล้ว
เก็บแบ่งเรียบร้อยนะแต่นั้นจะไปผัดชา
เจ็บจุ
<laughs> หวานน่าจะหวานแหละแต่ว่า
มาแน่พี่จ๋า
พ่อจ๋ามาเข้าบ้าน
ไม่ไหว
คน
โอ๊ะโอ๊ะ มาใครแล้วเนี่ย
ใครน่ะ
ไม่เติมตาจะมาเข้าบ้าน
ทำเนื้อไหมนี่มันจะหวานเลยนะถ้าว่าแช่ตู้เราออกมานี่มัน
อันนี้ไม่ตายเลยนะ
อันนั้นจะเป็นผัดอ่ะ
จะ บ่หวานเลย
เนี่ยมันที่บอกกิน
รู้สึกว่ายังไม่สด
หอมมากแต่ว่ามันจุกลิ้นปี่
มาแดงแจ๋ ก็เล่นเจอตำส้มหอยกันไป
ไม่ค่อยหิวอะเนี่ย
หอยที่เหลือฉันนั่งกินคนเดียวจน
เอาไปไว้ตรงไหนหมู
แต่ว่า
กินได้ทุกอย่างอ่ะดูดิ
ถ้ามันหมดแล้วก็เอาลงใหม่แล้วก็ปิดฝาห้ามคนมันอย่าคนเขา
เขาไม่กินข้าวนะกินทุกอย่างกินจนเลอะเอิกถามว่ายังไหวเหรอลูกไหวอยู่
พี่ตาใครพี่กว่า หรือว่าให้พี่ เอาโกยชุดนี้ออกเร็วจะได้เอาลงชุดใหม่ลง
วันนี้เจอไอฝนในกลัวไข้
เอามาเนี่ย
นี่เจ้าตัวเล็กก็อยู่ด้านนี้เจ้าตัวเล็กไม่กินปลาแย่งไก่จานเดียวกันไก่มีเยอะแยะ ก้มไปเละแย่งไก่
หมดแล้วให้มันหมดเพราะว่ามันเละแล้วก็เอาชุดใหม่ลง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสิลูกอุ้ยอารมณ์ได้
ไม่ต้องลง
ไม่รู้เรื่องซะด้วย
อยู่
ทำเมื่อคืนว่าจะ
ดารากับยายเหรอลูก
โอ้โหก็แม่ดูส้มตำเห็นไหมแก
หนูชื่ออะไรครับ
พ่อแอม
มอง
น้องพอดครับ
เรากินสองคนยังบ่พอเขากินคนเดียว
พอดครับ พอดครับ
กินหอยซะเรีย
อามีเขากินข้าว
นี่คู่หูดื้อ
ฝา
ไม่เอาข้าวโอ้ยไม่เอาข้าวเอ้ย
ป้าปิดฝาให้หนูหน่อย
นะ
โอ้กินข้าวเก่งครับ
กินแบบย่อมย่อม
ถูปิดปลาแล้วลูก
นะ ยายจ๋าแบ่งเนื้อใส่กล่องไว้เป็นกล่องอยู่เยอะอยู่
ปลามันจะได้จบ
พูดถึงเอาออกมาอีกก็ได้ลูกเอาไปให้มาขึ้นจาน
เอาเอาแล้วก็เอามาใหม่แล้วลูก
โอเค
อ่าฮะ
เพราะมันสดๆอย่างเงี้ยมันหวาน
อ่าฮะ
ยังไม่อิ่มเลย
เนี่ยกินไปเถอะเดี๋ยวเอากล่องออกมา
กินข้าวกินแต่เนื้อปลากัน
น้ำแถว
กะว่าจะเอาแต่เยอะอยู่นะเอาเข้าไปน่ะ
ปลาทูน้ำทอดหมดเลย
กินแต่เนื้อปลา
อ่าฮะ เหลือเต็มถาดนะ
อร่อยไหม แซ่บไหม แซ่บไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจคือห่วงไงคว้าดุแรงไป
ฮะ
นกทำนกทำ
หน่อยบอกคว้ามือจับเขาด้วย
ฮะ
นกทำแต่มันนี่มาดาม
ไงเพราะผมมันจะย้อยลงหม้อ เพื่อนก็เลยเสียใจแล้วเสียงลุงโอด้วยแหละ
ได้สิ
มันนี่โอเคโอเค
เสียงตาชาย หนูไปเอาปลามาก่อนจะแข็งลูก
ป๊าป๊าจ่าย
โอ้
เนาะ
ไม่รู้ไอกูอำเภอคำกลับมา
ไปเอาปลามาก่อนจะแข็ง
อะไรนะ
มีกล่อง
ไม่รู้
มาดามบอกว่ามันนี่หมดป้าจ่าย
มันนี่ไง
ป๊าป๊าจ่ายปลานะวันนี้
อุตส่าห์บอกว่า เมีย
ตังหมด
อุตส่าห์บอกเมียผมทำมันนี่มาดามโน้มันนี่อัน
<laughs> โอ้ยปลาป๊าป๊าจ่าย
ใครไม่รู้ว่ามันนี่
มัน
ป้าจ่าย
ใช้บ้างเหอะไม่เคยจ่ายอะไรเลย
เดี๋ยวกลับไอ้เมืองนอกอีก
โอ้ย
อะไร
มีตังนิดน้อย
ตังนิดนึง
แล้ว
นะเคส
นี่อัดไว้แน่นๆเลยค่อยว่าก็จะไว้ผัด
เคสอันบริเหตุงานที่จังว่ามีเงินนิดหน่อยนะ
อ๋อเขาเอามาถืออยู่กับเขาน่ะนิดหน่อย
เงินเมืองไทยนิดหน่อย
เหรอ โอ้ อยู่ในบัญชีหลาย
เมียเธอมาเมืองไทยอ่ะ
มาเมืองไทยเนี่ยมาน้อยเดียว
รอด
อย่ามาน้อยอย่ามาหลายๆ
บอ ตังอยู่กับเมีย
แต่อยู่กับเมีย
อืม
ป้าจะ โอเค
ตังอยู่กับเมีย
เออชวนแก้ว
เฮ้ยพี่ต้นตาลชนแก้วไม่ ที่ป๊าป๊ามองอยู่ได้ยินไหมป๊าป๊าบอกอย่าโออย่าดรามากนะแม่
น้ำไทยแลนด์นะ
วิสกี้ไทยแลนด์
วิ่งแข่งฝนแข่งฟ้า
เนม 40เนม40
พี่ลุงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ปลาชาโดจุ้มจิม
มาดามลูกนะ
จิ้ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มโอ้ย
จิ้มอยู่นี่เนี่ย
มาดามเจลุงนะ
เมนู โนสเปน
โอ้ดูว่ามาดาม
ไป ดูกับลุงลี
แม่จะเอาไว้ผัดชานะคะ
ลุงลีก็
ก็แบ่งไว้
แต่ก็เอาไว้เยอะไง โอ้โห
ดีพอแล้วพอแล้ว
อย่าได้นี่อร่อยเลย
สันหลังเนื้อแดงยังกับอะไรนี่
ไหนแม่ดูดิลุกกันดิ
เอาไว้มาผัดให้เพื่อนมาเจ๊
เนี่ยเอาไว้แล้วโอ้ถ้ากินอย่างนี้ก็เบิร์นได้
เอาไว้
ตัวบักใหญ่บักเต5.5 กิโล 400
ลุกอย่าเพิ่งปัดลุกขึ้น
แซ่บเจ๊ลากินกับ
ยืน
โรสติก อิ่มแล้วเหรอแพทอะแพทเอาข้าวไหมลูก
จะปัดให้เอง
แต่อันเจ้านี้ก็กินข้าวกับแกงหน่อไม้ไปแล้ว
หันหันนี่นี่เอาหัวโยนใส่ โอ้หนังหัวหันก็นั่งหน้าแล้วน่ะเนื้อ
ต้มไปเปื่อย
บรรยากาศบรรยากาศ
โยนใส่หม้อน่ะ
อันนี้
เหมือนกินอยู่นาทุ่งนาเลยแอบแอบแอบ
ก็มีความสุขอะนะ
ป๊าป๊าบอกว่ากบเขียดอยู่ข้างๆก็เอามาลงมาซุปด้วยประซัน
แกไม่ตัดแกบาง
ฝรั่งบอก
ชนเก็บไป
ๆนี่ไง
ของพี่
นั่งกินดิช้อนยังไม่ใช้
อร่อยไหม
เออช้อนตักถึงจะไม่หก
แซ่บบ่
ป้า
ระวัง
แซ่บ
ก็ไม่มีอะไรป้าก็แย่งแต่กับลุง
บัว
เอาปลาไหม
กัน
อร่อยเลยนะคะ
เขามีด้านหรอแม่หมดยัง
อร่อยเลยตื่นเต้นมากเห็นปลาตัวโต
มันไม่ได้
เดี๋ยวโอ้มีตะขาดไข่นี่
แต่ฝรั่งน้อยแบบนี้ไม่มายุ่งด้วยนะคะฝรั่งน้อยอะเนาะ
มีต้นบละ
นี่
ไม่เอาด้วยเลยโอ้โหชอบนั้นน่ะ
นี่
ใจหมด
ตกใจหมด อร่อยไหมยาดา
เป็น
อร่อย
ไม่ได้
เฮ้ย
ไปบอกแม่นะบอกว่าทำเหมือนยายนกนะ
โอ้ยตำส้มมะกอกยังเผ็ดกันยังกินได้หรอไปบอกไม่มิวเดี๋ยวว่ากินได้บ่ เดี๋ยวจ้าตำส้มมะกอกให้กินอ่ะ
อะไร
อยู่นู่นเผ็ดอย่างนี้อยู่นี่กินเฉยกินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่าง
ขนาดวันนั้นมาม่าเผ็ดยังกินได้อะ
ป๊าป๊าอยู่ชิมอันนี้กับนี่ผัก
ผักกูด
นะ
เหี่ยวเหรอ
ลวกไหม ลวกหน่อยนึงหยิบขึ้นไป
ผักกูดล้างหรือยังเนี่ย
ล้างโดยนั่นแหละ
ธรรมชาติ ล้างในหม้อซุป
ใส่ลองใส่ดูดิ
ฆ่าเชื้อทีเดียว
ป๊าป๊าฮาละ ชิมดูสิผักอ่ะ
เอาปะ
โอเค
ชิมไม่เป็น
บรรยากาศสบายชิวๆนะคะ
อะไรนะผักกูด
อันนี้นี่ไม่ครบนะอันนี้ไม่ครบนะก็จะมีน้าเนาะ มากินด้วยนะมีครัวเดียวแล้วก็มีน้องทูแม่น้องทูมันเล่นตัววันนี้บอกให้ลูกสาวไปส่งกับข้าวค่อยบอกมันไม่ขึ้นมาไม่ให้กินไม่ขึ้นมาเนี่ย
น้
ขอน้ำแก้วไง ห้องน้ำ ค่อยๆลงดีๆรู้จักก้มรู้จักขอลูกก้าวโอ้โห
โอ้ ป้าเพิ่งเดินแล้ว
เนี่ยระวัง
ว้าว
มับ
อร่อยไหม
มับ
เหมือนจะฉลาด
มาม่าไม่รู้มาม่าเรียกว่าผักกูด
ผักกูด
ผักกูดหยิกผักกูดเนี่ยผักกูด
ผักกูด
เอาที่นู่นเขาก็มีเห็น
อร่อยไหม
มีบ่
เขาเก็บอยู่นะ
In Belgium ik kan toch halen maar jij niet eten.
คิด
เพราะต่างประเทศหนูเห็นเขาเก็บอยู่นะ
เออ แต่ว่ามันจะกลิ่นอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันจะออกขมหน่อยๆ
คิดมีไหม
ใช่ปะ
ขมนี่เขาเรียกอะไร เห็ดเหรอ
คิดมีไหม ผักกูดมีไหม เบลเยียมมีไหม ผักกูด
มี แต่ว่ามันก็ทรงของเขามันก็จะมีอันแต่ว่าค่อยไปเจ็บ
เหรอ
ค่อยกินก็ได้กลิ่นผักกูดเขานี่นะ
เหรอ
มันจะมีเฟิร์น มีผักกูด
เหมือนไหม แบบพูด
ฮะ
ในนั้น
โอเคไหม
อร่อยอ่ะ
ลวกผักกูด อร่อย อร่อยหมดแหละ เมาแล้ววะ อยู่ได้ 40 กี่โบกแล้ว
สองโบกเอง
สอง
สองโบก จริงเปล่า
จริง
ตอนเนี้ย
โบกแรก
42 โบก
โบกสอง โบกสาม หนูให้เมื่อกี้ สามโบกค่ะ
คนตัดตัวเมีย
สองสอง สองสอง
นกขอโทษ
ขยับมาเข้าเฟรมหน่อยดิ โอ้โห สามคนอ่ะ อือหือ
สองโบกบ่เมาเดี๋ยวพอคิดเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นยายนี่ 10 โบก
ทำไมอ่ะ เอาผ้าเช็ดตัวอีกผืน
สองโบกบ่เมา
ผ้าที่ว่าอยู่กับพื้นเห็นปะ
10 โบกเมา
โอเค หนูก็ไม่ต้องขึ้นมาแล้วลูก
10 โบกเมา
โอ้
รักจับลงให้หน่อย
แต่สองโบกบ่เมาหรอ
มาเดเอสแกลน
อย่าปิดฝา
เวโครสนะ หนึ่งขวดน้อย สองขวดใหญ่เลยบ่ว่า อ๋อ ยังบ่เปิด ยังเนี่ย เพิ่งเปิด
โอ้ บอกกินเบิดแบบนั้น
เปิดก่อนเหรอวะ
เออ พรุ่งนี้ทำอะไรกัน
พรุ่งนี้เก็บมะเขือค่ะ
เก็บมะเขือ
โอ้ มะเขือได้เงิน
โอ้โห มะเขือขี้ร้าย
โอ้โห บักเข้า
ไป
คัก
พอทั้งเพี้ยทั้งอะไรเนี่ย คือว่า
มะเขือขี้ร้ายเนี่ย
คนบอกว่าจะกินหน่อยเดียวไม่หยุดเลย
ตั้งใจจัง
เก็บออกแล้วก็อีฉีดยา อีแต่งต้นใหม่ เดี๋ยววุ่นวายงานไหลก็เลยโทรมไปเลย
ขยันแหละ ขยันแหละ มีลูกเรียนเก่งไง หาเงินให้ทัน
โอ้โห มะเขือน้อยก็ได้เงิน มะเขือได้กัน